สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว เตรียมพร้อมจัดงาน SME GP Day ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการในระดับพื้นที่ เข้าสู่ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ไทย SME GP รัฐพร้อมซื้อ SME พร้อมขาย เพื่อพัฒนายกระดับให้ผู้ประกอบการ MSME เข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐได้ง่ายขึ้น ผ่านการเชื่อมโยงคู่ค้าและพันธมิตร ก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจได้อย่างแท้จริง ซึ่งจะก่อให้เกิดการสร้างมูลค่าจากการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ผ่านสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน เพื่อเป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศได้ต่อไป ในงาน SME GP Day ซึ่งจะมีการจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 สิงหาคม 2565 ณ Impact เมืองทองธานี ภายในงานอัดแน่นด้วยหลากหลายกิจกรรมสร้างโอกาสธุรกิจ พบกับสินค้าและบริการมากกว่า 100 กิจการ และมาตรการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ ที่เข้าร่วมสนับสนุนธุรกิจ MSME พร้อมบริการดีๆ จากธนาคารชั้นนำในการสนับสนุนเงินทุนสำหรับ SME เพื่อการเป็นคู่ค้ากับภาครัฐ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจจำนวนมาก อาทิ Business Matching เชื่อมโยงคู่ค้าและพันธมิตรกับผู้ประกอบการ ให้เข้าสู่ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ Showcase ต้นแบบการพัฒนาสินค้าและบริการในกลุ่มอุตสาหกรรมมุ่งเป้า ได้แก่ กลุ่มอุตสาหกรรมดิจิทัล กลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์ กลุ่มอุตสาหกรรมการบิน สัมมนาและอบรม อัดแน่นด้วยสาระ จัดเต็มตลอดงาน ผู้ประกอบการ MSME ที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการในระดับพื้นที่ เข้าสู่ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ สามารถสอบถามข้อมูลได้ทาง www.thaismegp.com หรือติดต่อ สสว Call Center โทร 1301 กด 1 ไทย SME GP รัฐพร้อมซื้อ SME พร้อมขาย